หลวงพ่อกลั่นธรรมโชตินะครับผู้เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับผมบอกเลยว่าเหรียญของท่านเนี่ยแพงมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเหรียญรุ่นแรกนะครับราคาเป็นล้านนะฮะวันนี้เราจะมาผ่าตำนานเกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติไปพร้อมๆกันนะครับผมหลวงพ่อกลั่นเนี่ยท่านเกิดที่บ้านอรัญญิกนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยก็คือ เป็นอำเภอท่าเรือนั่นเองนะครับผมพ่อของท่านเนี่ยชื่ออินนะครับแม่ของท่านชื่อชั้นมีพี่น้องอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับหลวงพ่อกลั่นเนี่ยเป็นพี่คนโตนะครับผม พ่อแม่ของท่านเนี่ยก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำนาอะไรทำนองนั้นนะครับผมตอนเด็กเนี่ยท่านเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมากรูปร่างหน้าตาคมผิวขาวนะครับผมได้ร่ำเรียนหนังสือที่วัดประดู่ทรงธรรมนะครับท่านเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆนะครับผมแล้วก็มีญาณสมาธิที่แก่กล้ามีความรู้เรื่องทางธรรมค่อนข้างจะสูงนะครับผม แถมยังเป็นคนที่ชอบในวิชากระบี่กระบองนะครับรวมไปถึงวิชาต่อยมวยด้วยนะครับเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวนะครับผมสมัยนั้นเนี่ยทำไม ถึงต้องร่ำเรียนวิชากระบี่กระบองและมวยใช่ไหมครับก็คือยุคนั้นเป็นยุคที่แบบว่า ค่อนข้างจะมีสงครามสม่ำเสมอก็เลยต้องร่ำเรียนวิชาเหล่านี้ติดตัวไว้นะครับ นอกจากท่านจะร่ำเรียนวิชาสายคงกระพันแล้วนะครับท่านยัง ร่ำเรียนวิชาปลาไหลเผือกนะครับทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยจับตัวไม่ได้จับยังไงก็หลุดเหมือนปลาไหลนั่นเองล่ะครับผมพอท่านเนี่ยใช้ชีวิตมาอย่างมากนะครับก็เริ่มเบื่อกับชีวิตที่ผ่านไปวันต่อวันนะฮะผมก็เลยตัดสินใจมาบวชนั่นเองนะครับผมท่านเนี่ยก็กลับมาบวชที่วัดประดู่ทรงธรรมนั่นแหละนะครับผม ทีนี้นะครับก็ได้ร่ำเรียนวิชามนต์ต่างๆนะครับจากพระอาจารย์ของท่านนะครับ พอทีเนี้ยท่านก็จะเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามากราบเข้ามาขอเครื่องรางของขลังมาให้ท่านปลุกเสกนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็มีวันหนึ่งนะครับผมเสด็จเตี่ยนะครับ ได้รับรู้กิตติศักดิ์ของท่านนะครับก็เลยเสด็จมากราบด้วยตัวของท่านเองนะครับผม เคยมีเรื่องบันทึกไว้ว่าท่านก็เคยได้โชว์อภินิหารต่อหน้าของเสด็จเตี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของท่านเนี่ยขจรไกลไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แถมท่านเนี่ย ยังชอบที่จะออกไปเจริญกรรมฐานออกไปธุดงค์ตามที่ต่างๆนะครับผมนอกจากเรื่องวิชาคาถาอาคมที่ท่านเก่งกาจแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีความรู้ทางด้านยาสมุนไพรในการที่จะแบบว่ารักษาโรคภัยต่างๆนะครับแถมยังสามารถถอนขุนไสยให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะครับ ทำให้ท่านเป็นที่รักของชาวบ้านในยุคนั้นมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยหากใครที่เล่นเครื่องรางของขลังหรือเป็นเซียนพระเนี่ยก็หวังปรารถนานะครับที่จะมีเหรียญพ่อกันเนี่ยไว้ในครอบครองสักเหรียญหนึ่งเพราะเชื่อกันว่าใครที่ห้อยเหรียญของท่านเนี่ยก็จะแบบหนังเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับผมทำให้มูลค่าของเหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกเนี่ย พุ่งทะยานสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีแต่แนวโน้มที่จะราคาขึ้นนะครับ และนี่ก็คือตำนานของหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับสวัสดีครับ